ขยะมูลฝอยเป็นหนึ่งปัญหาที่สำคัญที่ทั่วโลกกำลังเผชิญ รวมถึงประเทศไทย ซึ่งหากได้รับการจัดการอย่างไม่ถูกต้อง จะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ก่อให้เกิดมลพิษในด้านต่างๆ รวมถึงการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิในชั้นบรรยากาศของโลก
ขยะคือสิ่งที่เราไม่ต้องการและคนเราทุกคนต้องการกำจัด ด้วยวิธีการง่ายๆในการจัดการขยะจากแหล่งกำเนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นชุมชนโรงเรียนตลาดและสถานที่อื่นก็คือการคัดแยกขยะซึ่งจะทำให้ขยะได้รับการกำจัดอย่างถูกวิธีและสร้างมูลค่าสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนและชุมชนวันนี้กระผมอยู่ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลหาดสำราญอำเภอหาดสำราญจังหวัดตรังเรามาถอดบทเรียนธนาคารขยะต้นแบบระดับอำเภอของอำเภอหาดสำราญกันครับ ซึ่งธนาคารขยะบ้านควนร้อนหมู่ที่ 9 ตำบลหาดสำราญอำเภอหาดสำราญจังหวัดตรัง ได้รับเลือกเป็นธนาคารขยะต้นแบบของอำเภอหาดสำราญ เนื่องมาจากกระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ได้มีนโยบายให้ทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดตั้งธนาคารขยะขึ้น และองค์การบริหารส่วนตำบลหาดสำราญได้ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการตรังสะอาด ประกอบกับประชาชนได้เห็นความสำคัญของปัญหาการจัดการขยะที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหาดสำราญจึงได้ประสานกับกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ร่วมกันจัดตั้งธนาคารขยะบ้านควนร้อนหมู่ที่ 9 ตำบลหาดสำราญขึ้นซึ่งได้รับความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมเป็นสมาชิกธนาคารขยะและที่สำคัญผู้นำต้องทำก่อนเพื่อเป็นตัวอย่างให้ประชาชน
โครงการธนาคารขยะสร้างประโยชน์ต่อชุมชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างมาก จะเห็นได้จากค่าการใช้ ในการกำจัดขยะ ในปีงบประมาณ 2566 ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหาดสำราญได้ใช้งบประมาณจำนวน 125,800 บาท แต่ในปีงบประมาณ 2567 ซึ่งเป็นปีที่มีการจัดตั้งธนาคารขยะ ซึ่งเราได้เปิดทำการซื้อขายขยะในเดือนมีนาคม พ.ศ. 2567 ใช้งบประมาณ จำนวน 105,000 บาท จะเห็นได้ว่าจากการเปิด ดำเนินการธนาคารขยะเพียง 7 เดือน สามารถลดค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะมูลฝอยลง 20,800 บาท คิดเป็นร้อยละ 16.53 และสามารถลดภาระของพนักงานในการคัดแยก และการเก็บขยะลงอีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นประโยชน์ด้านสิ่งแวดล้อม ลดการก่อเกิดมลพิษต่างๆ ต่อโลกใบนี้อีกด้วย
ครับ ธนาคารขยะบ้านควนร้อนหมู่ที่9ตำบลหาดสำราญมีกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนธนาคารขยะด้วยการดึงเด็กและเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะเพื่อสร้างจิตสำนึก ในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้กับคนในชุมชนทำให้เด็กและเยาวชน เห็นว่าขยะเป็นทรัพยากรที่มีค่า สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้ โดยมีวิธีการขับเคลื่อนธนาคารขยะ เพื่อให้เกิดความยั่งยืน ด้วยการให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหาดสำราญอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ประชาชนคัดแยกขยะ และ เข้าร่วมเป็นสมาชิกธนาคารขยะในวันประชุมประจำเดือนทุกเดือนของหมู่บ้าน ซึ่งธนาคารขยะบ้านควนร้อนประสบความสำเร็จได้ด้วยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอาจสำราญวิทยาคมได้นำเด็กนักเรียนเข้าร่วมคัดแยกขยะ และเป็นสมาชิกธนาคารขยะกำนันผู้ใหญ่บ้านและอาสาสมัครครับ
ธนาคารขยะบ้านควนร้อนหมู่ที่ 9 ตำบลหาดสำราญ มีกลวิธีในการขับเคลื่อนธนาคารขยะด้วยการดึงผู้นำชุมชนและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน มาร่วมเป็นคณะกรรมการธนาคารขยะ และให้ผู้นำชุมชน และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ทำการคัดแยกขยะเป็นแบบอย่างให้กับชุมชน และขอความร่วมมือจากโรงเรียนในพื้นที่ให้เด็กนักเรียนเข้ามาร่วมในการเป็นสมาชิกธนาคารขยะ และปลูกฝังจิตสำนึกในการคัดแยกขยะให้กับเยาวชน
ในส่วนของโรงเรียนสำราญวิทยาคมนะครับ ก็ได้เข้าร่วมโครงการธนาคารขยะนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนนะครับนำขยะขวดพลาสติกนะครับ ไปแลกเป็นไข่นะครับ ที่ศูนย์แลกขยะนะครับ ผมนะครับเป็นตัวแทนของนักเรียนสำราญวิทยาคมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆนะครับ ที่จะทำให้นักเรียนของเรานะครับ รู้จักคุณค่าของขยะนะครับ สุดท้ายนี้นะครับกับผมก็ต้องขอขอบคุณไปยังหน่วยงานต่างๆนะครับ ทั้งหน่วยงานอำเภออบต และก็หมู่บ้านต่างๆ ชุมชนต่างๆนะครับ ขอขอบคุณครับ